เงินมากระเดยกูฟังบ่ออก เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้ เฮ็ดจังได๋สู ตายแล้วบัดนี้ แม่นหยังสูมุนเอเล่หมาอยู่บัดนี้ โอ้ยเหี่ยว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  โอ้ยสูกูฟังบ่ออก มันผิดกันหยังสู เอาแล้วกูบันบ่ได้เล่นเกมดีดอกมึง เอ้าอย่าว่าเจอตีเก่าเด้อบัก เอออีกแล้วเขาตั้งหัวเอา ดาเมจกู104พันนะ เฮ้ยบ่แม่นตีเก่าวะ โอ้ยเถียงกันหามันหยังเนาะบัด กูบ่มีสมาธิเล่นเกมเลยเอาไปเลยนึง ดาเมจไรก็มูเลยเจ้า บักใดเปิดไหมวะ บักเบอร์สี่ จุโลเจเลพวงบ่บัด โอ้จุโลเจเลหยังเนาะสู โอ้ย มึงเปิดไม่เฮ็ดหยังบ่บอกน้ำมูน่ะ เอ้ย คอมเมนต์เนี่ยภาษาหยังนี่ อะไรก็ต้องตั้งหัวพะนะ โอ้ตายแล้วกู โอ้ตาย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  กูปวดสมองแล้ว โอ้ยมันหยังเนาะสู บ่ล่มเนาะบักห่านี่ เบอร์สี่สุขขอได้เด้อเนี่ย เบอร์สี่มึงข้าตาบอกว่ามาสุบหมู่ล่ะเฮ้ย โอ้เบอร์สี่เห็นหยังอยู่เบอร์สี่มึงอยู่ใต้กูนี่แม่ เบอร์สี่มาสุบกูดู ช่วยเนี่ย เอาตายบ่ละติหามือ ช่วยเนี่ยก็บ่ช่วยเนาะ จะหัวก็หัวขึ้นมัน นะ อุ้ยซ้ำซอยซ้ำซอยซ้ำซอย ซ้ำซอยแต่ละหมอ มีอีกบ่สิซ้ำซอย <laughs> มีอีกบ่ ตายซะ โอ๊ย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 มีอีกบ่สิซ้ำซอยสิซ้ำซอย กูเล่นน้ำซุปนี่กูซ้ำอย่างเดียว มีอีกบ่ล่ะหมอ มีจะสามารถน่าดูแบบนี้ มีให้กูซ้ำ กูซ้ำซอยซ้ำซ ย เหลือตัวเดียวอยู่หัน อยู่หันอยู่หันบักสงแดง บักเสียแดงอยู่หัน กูสิยิงมึง มึงสิยิงหมู่กู เออมันก็ยืนเอออยู่สั่นกูก็ถ่าจอจะยิง บ่เป็นหยัง ให้หมู่แบก หมู่โหดอยู่ เฮ้อเฮ้อเออเฮ้อข่อยเล่นบ่เป็นว่าด่านหมู่นี่ ข่อยต้องไปจั่งใดมาจั่งใดวะ ต้องไปจั่งใดมาจั่งใดเนี่ย ข่อยสิเจอมันบ่นี่ ซื่อนี่ พากันอยู่ไสวะ ว้า อ้าว เจ็บเจ็บ เออขนาดกูรู้ว่ามึงสิมานี่เอ้า ซ่องแปดนัดตีเดียวนี่ห้าขวา กูว่ามันยุ่มพี่กัน หัวตะตื่นสิดอกกูนะ ว่าสั่น หัวตะตื่นสิดอกเพื่อนเอาไปพูดอะไรเอาไปพูดอะไร เห็นว่าด้านเขามือซุมมันนี่รับไปพุ่นนี่ นอนไปซุมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยลมสว่างแล้ววะอุ้ยอยากซ้ำเด้อยากซ้ำให้เด้อยากซ้ำให้เด้ <laughs> เดี๋ยวนะซุมมือนี่ซ้ำอย่างเดียว ต้องยังไรหรอก มันบ่ยายห่างจ้ะบ่ต้องบ่เฮ็ดต้องเฮ็ดหยังหลายยายบ่ห่างเออไว้บ้านโอ้สวยช่องครัวไม่ต้องใส่สกินป้าปังคักปังคักปังคัก เกินไป ขอ FC มือเจ้าเลย FC เลย <laughs> กินจังไหนน้องข่อยบ่มีปืนซาดพี่น้องเอ้ยตายบ่กู แต่ลำพังมีปืนซาดกูก็สู้เขาบ่ได้ ไปนำพ่อใหญ่นี่ดอกข่อย FC แล้ว FC บ่าวเอ๊ะอะไรวะอ่านบ่ออก อ่านบ่ออกจริงๆอ่านบ่ออกเลย ใช่วะ อุ้ยซ้ำน้ำแน่ซ้ำน้ำแน่ เอายิงอยู่ใช่วะ เออขอมันจักตัวนะจู เห็นว่าก็เลยเอาหัวขอยืดล่ะใส่ปืนซาด อ้าวปืนซาดนั่นนี่ โอ้ยคือสูงบ่ได้ก็น้องเลย ชนะก็พอชนะก็พอบ่ต้องย่านอะไรชนะก็พอ เอ้ยสมุนนี่เบกสมุนนี่เบก <laughs> เออดีใจหลายดีใจหลาย สิขึ้นได้แล้ว โอ้ยแบกข่อยแน่โอ้กูบ่ได้ไล่น้ำหมูเลยตาย